สวัสดีครับ ผมจิรพงษ์ภูสมนึก เป็นนักกำหนดอาหาร และปัจจุบันเป็นผู้จัดการแผนกโภชนาการโรงพยาบาลเปาโลรังสิตครับ โภชนาการนะครับกับการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย มีความสำคัญมากเลยนะครับ โดยเฉพาะการเลือกรับประทานอาหารที่ดีให้ครบห้าหมู่ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อนมไข่ ข้าว แป้ง ผักผลไม้ วิตามินเกลือแร่ที่เราได้รับในผักผลไม้แล้วก็เรื่องของไขมันนะครับ ส่วนต่างๆเหล่านี้ก็คือจะช่วยในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ โปรตีนเป็นสิ่งที่จะช่วยในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน และที่สำคัญเลยก็จะต้องได้รับวิตามินเกลือแร่ไขมันกลุ่มที่ดีร่วมด้วยครับ จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราดียิ่งขึ้นนะครับ กลุ่มอาหาร ห้า หมู่นะครับ หมู่ที่หนึ่งก็คือเนื้อนมไข่ ก็คือจะได้สารอาหารประเภทโปรตีนเป็นหลัก หมู่ที่สองก็คือข้าวนะครับ คือจะได้รับสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะครับ อย่างเช่นข้าวสวยหรือข้าวกล้องเราก็สามารถเลือกรับประทานได้นะครับ หรืออาจจะเป็นพวกประเภทเส้นๆก็ได้ครับ เขาเรียกว่าเป็นข้าวแป้งนะครับ หมู่สามหมู่สี่ก็คือผักผลไม้นะครับ ก็คือจะได้รับสารอาหารกลุ่มประเภทวิตามินเกลือแร่ แต่ว่าก็จะมีพวกคาร์โบไฮเดรตร่วมด้วยนะครับ สุดท้ายก็คือไขมันนะครับ เราเลือกรับประทานได้แต่อาจจะปริมาณน้อยหน่อยเลือกกลุ่มไขมันที่ดี อย่างเช่นจากพืชก็จะได้รับไขมันที่มีคุณภาพที่ดีครับ ในส่วนของไขมันดีนะครับ ก็คือจะได้รับไขมันที่ได้จากพืช อย่างเช่นประเภทไขมันพูฟ่าหรือมูฟ่านะครับ เป็นไขมันที่ไม่อิ่มตัว ส่วนไขมันที่กลุ่มที่ไม่ดีก็จะเป็นไขมันอิ่มตัว จะได้จากประเภทเนื้อสัตว์ หรือว่าไขมันจากพืชบางส่วน อย่างเช่นกะทิอะไรพวกนี้ก็จะมีกลุ่มที่มีไขมันอิ่มตัวสูงนะครับ ก็ต้องเลือกรับประทานอาหารที่มีไขมันไม่อิ่มตัวจะดีกว่า นอกจากน้ำมันที่เราได้รับแล้วอาจจะอยู่ในรูปแบบของถั่วหรืออาจจะเป็นพืชอื่นๆ ในส่วนของคนที่เป็นมะเร็งนะครับ สาเหตุที่เกี่ยวข้องกับโภชนาการเกิดจากการรับประทานอาหารที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ อย่างเช่นพฤติกรรมการรับประทานอาหารที่เปลี่ยนไปจากเดิม ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง เลือกรับประทานอาหารที่เป็นประเภทแปรรูป สอง อาหารสุกๆดิบๆ อาหารที่ไม่ผ่านความร้อน ก็จะมีความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งเกิดขึ้นได้นะครับ อาหารแปรรูปอย่างเช่นไส้กรอก กุนเชียง หมูยอ แหนม หรือบางทีอาจจะเป็นเบคอน แฮม พวกนี้นะครับจะทำให้ความเสี่ยงในการเกิดโรคค่อนข้างสูงเลย แต่ถ้าเราเลือกรับประทานเนื้อสัตว์ที่เป็นกลุ่มที่สีขาวๆหน่อย อย่างเนื้อไก่ เนื้อปลา หรืออาจจะเป็นกุ้งก็ได้ครับ ความเสี่ยงก็จะเกิดโรคมะเร็งได้น้อยกว่าเนื้อสัตว์ประเภทกลุ่มสีแดงนะครับ แต่สีแดงถ้าไม่ได้แปรรูปเราก็ทานได้นะครับ แต่อาจจะปริมาณอยู่ที่ ห้าถึงหก ช้อนโต๊ะต่อวันนะครับ ในส่วนของอาหาร แต่ปัจจัยอื่นๆ การปรุงประกอบก็จะมีผลร่วมด้วยนะครับ ถ้าเราเอาไปปิ้งไปย่าง ก็จะส่งผลให้ความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งเพิ่มสูงขึ้นนะครับ กว่าประเภทต้ม ตุ๋น นึ่ง ในส่วนของอาหารประเภทแปรรูปนะครับ ก็จะทำให้เกิดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งได้นะครับ ก็คือกรรมวิธีในการถนอมอาหาร มีสารเจือปนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไนเตรต ไนไตรท์หรืออาจจะเป็นสารกันบูดต่างๆนะครับ ก็จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันนะครับของเราลดลง ถ้าเราได้รับสารอาหารต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็จะทำให้ปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิดโรคมะเร็งเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นกว่าสารอาหารที่เราได้รับจากธรรมชาตินะครับ สำหรับผู้ที่เป็นมะเร็งนะครับ เราควรจะหลีกเลี่ยงอาหารที่เป็นประเภทแปรรูป แล้วก็อันที่สองก็คือผักผลไม้ที่ทำให้เกิดแก๊สนะครับ การย่อยอาหารของเราก็จะลดน้อยลง แล้วก็อันที่สามก็คือไม่ได้ผ่านการปรุงสุกนะครับ หรือไม่ได้ผ่านความร้อน ตรงนี้ก็คือจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราลดลงได้ สำหรับอาหารที่ผู้ป่วยมะเร็งควรจะได้รับประทานนะครับ ก็คือประเภทโปรตีนเลยครับ จะได้จากพวกเนื้อสัตว์เนื้อหมู เนื้อปลา เนื้อไก่ หรือไข่ แต่จริงๆเราก็แนะนำให้เป็นเนื้อสัตว์ที่เป็นกลุ่มสีขาว ประเภทเนื้อปลา หรือเป็นไข่ก็ได้ครับ หรือโปรตีนจากพืชก็ได้นะครับ ที่ได้จากถั่วเหลือง ถั่วเมล็ดแห้ง ธัญพืชต่างๆ ก็เป็นแหล่งของโปรตีนที่ดีนะครับ ควรจะได้รับสารอาหารประเภทอื่นๆร่วมด้วย ไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรตไขมันที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือจะต้องได้รับพลังงานที่เพียงพอสำหรับร่างกาย สารอาหารประเภทโปรตีนนะครับ ก็ควรจะได้รับอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมต่อวันนะครับ สำหรับผู้ป่วยมะเร็ง สำหรับคนปกตินะครับ ก็คือร่างกายของเราควรจะได้รับโปรตีนขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่ง กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมต่อวันครับ แต่ถ้าเราเป็นมะเร็งนะครับ ควรจะได้รับโปรตีนอยู่ที่ หนึ่ง ถึง หนึ่งจุดห้า กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมต่อวัน ผู้ป่วยมะเร็งควรจะได้รับโปรตีนที่เพิ่มสูงขึ้นกว่าคนปกติ เพราะว่าโปรตีนนะครับจะช่วยในการเสริมสร้างซ่อมแซมในส่วนที่สึกหรอ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ของเรานะครับที่ผ่านการบำบัดด้วยเคมีด้วยวิธีอื่นๆสำหรับผู้ป่วยมะเร็งที่ได้รับการฉายแสงร่วมด้วย หรืออาจจะได้รับยาเคมีก็ควรจะได้รับโปรตีนเพิ่มขึ้นครับ เพื่อที่จะได้เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันได้ดีขึ้น กระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดนะครับได้ดีขึ้นครับ สำหรับโปรตีนที่ได้จากพืชและก็ได้จากเนื้อสัตว์นะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ โดยเฉพาะโปรตีนที่ได้จากพืชนะครับ เราก็จะได้รับจากพวกถั่วเมล็ดแห้ง หรืออาจจะเป็นธัญพืชต่างๆ เป็นหลักนะครับ ส่วนโปรตีนที่ได้จากเนื้อสัตว์ก็จะเป็นพวกเนื้อแดง เนื้อหมู เนื้อปลา เนื้อไก่ ไข่ ความแตกต่างของสองอย่างนี้ก็คือ หนึ่ง ถ้าเป็นจากเนื้อสัตว์เราจะได้รับไขมันเข้ามาร่วมด้วยนะครับ โดยเฉพาะไขมันประเภทอิ่มตัว ส่วนโปรตีนที่ได้จากพืชนะครับ ก็จะได้รับไขมันที่ดีนะครับ ประเภทที่ไม่อิ่มตัว อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราเลือกรับประทานแหล่งของโปรตีนที่ได้จากพืชนะครับ อย่างเช่นถั่วเมล็ดแห้งหรือว่าข้าวที่ไม่ขัดสี เราก็จะได้รับใยอาหารร่วมด้วยครับ ตรงนี้ก็คือจะได้รับไฟเบอร์ช่วยในการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายได้ด้วยนะครับ ส่วนโปรตีนจากเนื้อสัตว์นี่ก็คือจะมีข้อดีก็คือจะเป็นโปรตีนที่มี ค่า biological value ที่สูงนะครับหรือคุณภาพโปรตีนที่ดี จริงๆเราสามารถเลือกรับประทานทั้งสองอย่างได้สลับกันไปเลยนะครับเพราะว่าจะได้รับกรดอะมิโนที่จำเป็น และก็มีความหลากหลายเพียงพอในความต้องการของร่างกายครับไม่ว่าโปรตีนจากเนื้อสัตว์หรือว่าโปรตีนจากพืชก็มีความจำเป็นต่อร่างกายทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าเราก็ต้องเลือกรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมไม่ผ่านการแปรรูปนะครับก็จะดีกว่า ในส่วนของโภชนาการนะครับปัจจุบันนี้ก็คือเทรนในการบริโภคก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับอาจจะกินตามโปรโมชั่นต่างๆเลือกรับประทานปริมาณอาหารที่เพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มวัยทำงานทำให้น้ำหนักตัวของเรานะครับเพิ่มขึ้นได้รับสารอาหารมากขึ้นนอกจากโปรตีนที่เราพูดถึงไปแล้วอาจจะมีกลุ่มประเภทของน้ำตาลที่เราได้รับเยอะเกินไปเนี่ยครับก็จะมีความเสี่ยงนอกจากโรคเบาหวานแล้วก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งร่วมด้วยครับปริมาณในการเลือกรับประทานอาหารก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเราต้องทานอย่างมีสตินะครับบุฟเฟ่ต์เราก็ต้องเลือกทานผักร่วมด้วยนะครับก็ให้สลับกันไปเพื่อให้เกิดความหลากหลายของสารอาหารนะครับ